สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพาสามีไปทำบุญปล่อยปลานะคะ เนื่องจากว่าเกิดปีระกา ซึ่งปี 2566 นี้ก็ชงเต็มๆไปเลย 100% นะคะ เราก็ไปซื้อปลาที่วัดห้วยใหญ่นะ จากนั้นเราก็เอามาปล่อยที่หมู่บ้านเราเองนะคะ ซึ่งหมู่บ้านอยู่ติดกับห้วย ไม่ใช่ห้วยสิ อ่างเก็บน้ำห้วยขุนจิตนะคะ ซึ่งก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่พอสมควร แล้วหมู่บ้านเราก็อยู่ติดเลย ดังนั้น เราก็อยากให้ปลากับกบกับหอยที่เราจะปล่อยนี้มีบ้าน หลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ พอเรามาถึงที่แล้วเราก็เตรียมปล่อยกบเป็นอันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะปล่อยกบเราก็บอกสามีว่าคุณคะคุณก็ต้องอธิษฐานก่อนนะ ว่าให้คุณโชคดีในปีนี้ เพราะว่าคุณชง 100% สามีก็ยกมืออธิษฐานดึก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 ไม่รู้อธิษฐานอะไรงองแงงงองแงงไปนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็สบายใจที่ได้พาเขาทำบุญนะคะ เขาจะอธิษฐานยังไงก็ปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> เพราะว่าสามีแต่ก่อนก็เป็นศาสนาคริสต์นะคะ มาอยู่กับภรรยาหรือว่าเมียนี่แหละ ก็กลายมาเป็นศาสนาพุทธโดยอัตโนมัติแกม บังคับนะคะ เพราะว่าเวลามีอะไรกิจกรรมทางคริสต์มาสเราก็ไปทำ แล้วเราเองก็พุทธแท้ๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของปีชงเนี่ยก็ฟังหูไว้หูเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเราก็เพื่อความสบายใจนะคะ เราก็ทำเนาะ พออ่านใน Google เขาบอกว่าให้ปล่อยสัตว์ปล่อยนก เราก็ที่ง่ายที่สุดก่อนเลยก็คือปล่อยสัตว์ต่อไปก็คงพากันไปไหว้พระนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นปลานะคะ ซึ่งปลานี้ก็มีหลายชนิดรวมทั้งปลาไหลด้วย ก่อนจะปล่อยได้ก็ไม่รู้ชี้โพชี้พายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ปล่อยลงไปแล้ว มันทั้งหมด ปลาก็น่าจะ7อย่างเนาะ เพราะว่ามันรวมแล้วมันได้9อย่าง มีปลา7อย่าง มีหอยแล้วก็มีกบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอย ในส่วนของหอยเนี่ย เราจะปล่อยน้ำลึกไม่ได้นะคะ เราก็ต้องย้ายไปปล่อยที่น้ำมันตื้นๆเนาะ แต่ก่อนปล่อยทุกอย่างก็ต้องอธิษฐานเหมือนเดิมค่ะ อันนี้อธิษฐานให้เมียนะคะ <laughs> ชี้แวบๆนี่คืออธิษฐานให้เมียนะคะ ก็เลยต้องย้ายมาปล่อยตรงที่แบบมันไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เพื่อคุณหอยเขาก็จะได้สามารถขยับขยายหาที่เกาะได้เนาะ ก็ปล่อยลงไปเลย น้ำตรงนี้มันจะน้ำไม่ลึกมาก ลึกประมาณไม่ถึงคืบนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ เราก็เช็คกบอีกตัวที่เขาก็ปล่อยตัวลอยด้องแดงด้องแดงมาฝั่งนี้นะคะ อีกตัวเขาก็ว่ายน้ำจ้อมแจมจ้อมแจมสบายใจละ ส่วนอีกตัวนี้เขามาเกาะอีกตรงนี้ก็เช็คว่ามีลมหายใจอยู่ไหม สามีบอกว่าลมหายใจยังอยู่โผล่หัวแป๊บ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 อยู่โอเคงั้นเราก็กลับได้นะคะ นี่ก็เป็นวิวของหมู่บ้านเนาะ ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์